สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตหลายเรื่องมันไม่เป็นไปตามที่ใจเราต้องการใช่ไหมครับ แต่ขอให้เรามั่นใจว่าทุกอย่างอยู่ในน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้าแน่นอนนะครับ สำหรับคนอิสราเอลเมื่อพระเจ้ากำชับเรื่องสำคัญกับพวกเขาเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่ประชากรของพระเจ้า จะเดินทางออกจากอียิปต์นะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ 13 ข้อ 17-18 เมื่อฟาโรห์ปล่อยประชากรไปแล้ว พระเจ้าไม่ได้ทรงนำพวกเขาไปทางแผ่นดินของคนฟิลิสเตีย แม้ว่าจะเป็นทางใกล้ เพราะพระเจ้าตรัสว่า เกรงว่าเมื่อประชากรไปเผชิญสงครามเข้า พวกเขาจะเปลี่ยนใจและกลับไปยังอียิปต์ พระเจ้าจึงทรงนำประชากรอ้อมไปทางถิ่นทุรกันดารยังทะเลแดง ชนชาติอิสราเอลก็ออกจากแผ่นดินอียิปต์มีอาวุธพร้อมทำสงคราม พี่น้องครับ ทางที่ต้องไป หรือสิ่งที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นกับเรา เป็นสิ่งที่พระเจ้ารู้ว่านั่นคือจังหวะเวลาที่ดีที่สุด และรู้ว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรานะครับ แม้ว่าจะมีเส้นทางที่ใกล้กว่า แม้ว่าจะมีอาวุธที่พร้อมจะทำสงคราม แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาของพระเจ้า ให้เรารู้ว่า สิ่งที่ต้องทำคือการยอมที่จะติดตามน้ำพระทัยตามพระประสงค์ของพระเจ้านั้นดีที่สุดนะครับ สิ่งที่เรามีที่เราเตรียมตัวเตรียมพร้อมไว้ วันหนึ่งเราจะได้ใช้แน่ๆครับ เมื่อถึงเวลาของพระเจ้า ในพระธรรมอพยพบทที่ 13 ข้อ 19 โมเสสเอากระดูกโยเซฟไปด้วย เพราะโยเซฟให้ชนชาติอิสราเอลสาบานเป็นมั่นเหมาะว่า พระเจ้าจะทรงเยี่ยมเยียนพวกท่านอย่างแน่นอน และพวกท่านจงเอากระดูกเราไปจากที่นี่ด้วย พี่น้องครับ พระเจ้าทรงรักษาสัญญากับคนของพระองค์ สิ่งที่คนอิสราเอลต้องทำก็คือการรักษาสัญญาต่อโยเซฟเช่นกัน พี่น้องครับ วันนี้ขอให้เราเองจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อคำสัญญาที่พระเจ้าให้ อย่าพาตัวเองออกนอกข้อตกลง นอกข้อกำหนดที่พระเจ้าวางไว้นะครับ และเราจะต้องไม่ลืมที่จะรักษาสัญญาที่เราได้พูดไปที่ให้ออกไปกับคนอื่นๆด้วยนะครับ ในพระธรรมอพยพบทที่ 13 ข้อ 21 และ 22 พระยาเวห์เสด็จนำหน้าพวกเขาในเวลากลางวันด้วยเสาเมฆ และในเวลากลางคืนด้วยเสาเพลิง ให้พวกเขามีแสงสว่างเพื่อจะเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พระองค์ไม่ได้ทรงให้เสาเมฆในเวลากลางวันและเสาเพลิงในเวลากลางคืนคลาดจากเบื้องหน้าประชากรเลย ในเวลาที่ชีวิตต้องออกเดินทาง แม้ว่าจะไม่พร้อม แม้ว่าจะไม่มีเวลาที่จะเตรียมเสบียงหรือเตรียมอาหารนะครับ แต่ให้เรารู้ว่าถ้านั่นเป็นเวลาของพระเจ้า ผมอยากให้เราเดินไปด้วยความมั่นใจในพระเจ้าผู้นำหน้าเราไป พระองค์ไม่เคยปล่อยให้คนของพระองค์ร้อนใจ พระองค์จะเป็นเมฆที่ให้ร่มกำบัง พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราอยู่ในความมืดมิดที่ทำให้ใจของเราหวาดกลัว พระองค์จะเป็นแสงที่ให้ความสว่างในเวลามืดมิด และเป็นความอบอุ่นในเวลาค่ำคืนที่หนาวเหน็บ พี่น้องครับ ขอเพียงเราจะเลือกที่จะอยู่ในพระองค์ เราไม่มีวันที่จะโดดเดี่ยว เพราะในทุกย่างก้าวของเราจะอยู่ในการนำและการดูแลของพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อนะครับ ในพระสัญญาของพระองค์บอกว่า พระเจ้าไม่เคยให้เสาเมฆในเวลากลางวัน และเสาเพลิงในเวลากลางคืนคลาดเคลื่อนไป หรือไม่ปกคลุมประชากรของพระองค์เลยนะครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงดูแลเราอยู่เสมอ ไม่มีวันไหนหรือไม่มีย่างก้าวไหน ที่จะไม่อยู่ในการดูแลของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ ขอใส่พระลักษณะของพระองค์ในชีวิตของเรา แต่จะเป็นบุคลิกที่สัตย์ซื่อเหมือนที่พระองค์เป็น ที่เราจะซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญา จะไม่พาตัวเองออกไปนอกข้อตกลง หรือนอกข้อสัญญาที่พระองค์ให้ เรารู้ว่านั่นคือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด เพราะนั่นจะทำให้เราอยู่ในการปกป้องคุ้มครองจากพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะรู้ว่าการมีชีวิตอยู่ในพระองค์นั่นคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ในเวลาที่เราจะต้องก้าวไป ขอทรงโปรดให้พระวิญญาณพระองค์จะทำให้เรารู้ว่านั่นคือแผนการของพระองค์ นั่นเป็นเวลา นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้านำเรา เพื่อจะมั่นใจและติดตามน้ำพระทัยของพระองค์ไป และเราเชื่อว่าเมื่อเราเชื่อฟังน้ำพระทัยของพระองค์จะสำเร็จในชีวิตของเราอย่างแน่นอน ขอความเมตตาจากพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ